สวัสดีค่ะ แม่ตั๊กร่ำไห้ปาดน้ำตา ตำรวจค้านประกันตัวนอนคุกก่อนหน้านี้บอกไม่เครียด แม่ตั๊กสีหน้ากังวลเห็นได้ชัดร่ำไห้ปาดน้ำตา ตำรวจค้านประกันตัวแม่ตั๊กป๋าเบียร์ต้องนอนคุกทั้งคู่ พรุ่งนี้นำตัวฝากขังศาลก่อนหน้านี้เจ้าตัวบอกไม่เครียด วันที่ สามสิบ กันยายน หกเจ็ด ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครอง ผู้บริโภค ปคบ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ขณะเจ้าหน้าที่กำลังสอบปากคำนางสาวกรกนกสุวรรณบุตรหรือแม่ตั๊ก นายการพลเรืองอร่ามหรือป๋าเบียร์ ปรากฏว่าแม่ตั๊กมีสีหน้ากังวลเครียดอย่างเห็นได้ชัดก่อนจะร้องไห้หลั่งน้ำตาออกมา พร้อมยกมือปาดน้ำตาไปด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้แม่ตั๊กให้สัมภาษณ์ว่าไม่ได้เครียดอะไร โดยทั้งแม่ตั๊กและป๋าเบียร์ได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา โดยพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวทั้งนี้ทั้งคู่ ต้องนอนห้องควบคุมผู้ต้องหาจากนั้นในช่วงเช้าวันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกเจ็ด เจ้าหน้าที่จะนำตัวทั้งสองคนไปฝากขังต่อศาล ขอบคุณทัตโตมีเดียค่ะ